ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิดสายจก รถแม็คโคซิ่งนะพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาพี่น้องมา ดูมาชมมาอัปเดตหน้างานให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ หลังจากผ่านไป สาม วันนะครับ ตอนนี้เราก็ขุดอยู่ที่ อำเภอบ้านนาครับ จังหวัดนครนายกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะพี่น้อง ว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ ที่เราได้ทำการขุดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระครับ เป็นสระลูกใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ดูครับ ก็ยัง ขุดไม่เสร็จนะพี่น้อง เพิ่งเปิดไปชั้นแรกนะครับ ส่วนข้างหลังรถตรงนี้ก็จะเป็น คลองนะครับ เชื่อมกับสระนะครับกำลังเริ่มขุดนะพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลุมขนมครกครับ ก็ทำการขุดไป เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จไปหลายวันนะครับ เสร็จไปสองวันแล้วนะครับนี่ น้ำก็จะเต็มเลยนะพี่น้อง <laughs> ก็เมื่อวานก็ขุดแค่สระครับ ทั้งวันเลยครับ อู้ น้ำเยอะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลองคลองไส้ไก่นะครับ เป็นคลองซิกแซกนะพี่น้อง โอ้ น้ำเยอะครับ ถือว่า น้ำออก ดีมากครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะสิ้นสุดแค่นี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นทางไปนู่นนะครับ นี่ครับ ทางนี้ก็จะเป็น คลองไส้ไก่ยาวไปนู่นเลยนะครับ จะซิกแซกซิกแซกนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมไปถึงมุมนู่นเลยนะครับ ก็คลองตัวนี้ก็ขุดเสร็จมาประมาณ ก็ตั้งแต่วัน วันแรกนะครับ ฝนก็ตกนะครับ อันนี้ตอนนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆนะพี่น้อง เหมือนฝนจะตกครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คันกั้นน้ำนะครับ เป็นคันกั้นนะครับ อ่ะ ก็จะสุด ก็จะสุดแค่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะสุดแค่หลุมขนมครกตรงนี้นะครับ หลุมขนมครกตัวนี้ก็ น้ำเต็มนะครับ เริ่มขุดไปจากจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะถมนะครับ ตรงนี้จะทำเป็นทางเข้านะครับ ขุดผิดแบบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองไป เชื่อมสระนะครับ นี่นะครับ หลุมขนมครกตัวนี้นะครับ ยาวไปโน่นนะครับ เข้าสระลูกนั้นเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ